สวัสดีคนทุกท่านกันด้วยครับ ผมโทฟี่นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวหนังภาพยนตร์นะครับ แล้วภาพยนตร์ที่ผมจะไปรีวิว ในวันนี้นะก็คือภาพยนตร์เรื่อง lahnmah ภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของค่าย GDH นะครับ แล้วภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ก็ผมไปดูที่โรงภาพยนตร์ Big C สัตหีบนะครับ เอาจริง ตอนแรกไม่ได้คาดคิดว่าจะได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ แต่เนื่องจากว่าแม่ชวนนะครับ ก็เลยได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้จนได้นะครับ ไปดูรอบ1 ทุ่มตรงนะครับ ก็ก่อนกินอะไรเสร็จแล้วก็เข้าไปดูหนัง ปรากฏว่าคนดูเรียกว่าเยอะเอามากๆเลยนะครับ น่าจะว่าเป็นวันแรกมั้งครับ แล้วก็จ่ายราคาเกือบประมาณแค่ 250 บาทเท่านั้นนะครับ ไปดูกัน 3 คน จบลักเฉลี่ยเหลือ จ่ายแต่ละคนก็ประมาณ 99 บาท แล้วก็ลดราคาจากบัตรอีกก็เหลือประมาณนี้ ก็ เผื่อใครได้ดูเมเจอร์บิ๊กซีสัตหีบบ่อยๆนะครับ ก็จะทราบดีนะครับว่าเวลาเป็นหนังที่ไม่ได้มีฟอร์มยักษ์อะไรมากหรือเป็นหนังไทยเนี่ย จะมีราคาอยู่เพียงแค่ 99 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะยกเว้นเพียงแค่หนังบล็อกบัสเตอร์หรือหนังซูเปอร์ฮีโร่อะไรมากมายนะครับ ที่จะมีราคาเกิน 150 บาท โอเคเราจะมารีวิวกันนะครับสำหรับผมนะครับ lahnmah ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนังภาพยนตร์ของ GDH ที่ถือว่า ดีเลยแหละครับ เป็นภาพยนตร์ที่แบบ ดึงดูดให้ อยากกลับไปดูซ้ำบ่อยๆ มากเลยนะ เนื้อเรื่องมันเกี่ยวกับอะไร เนื้อเรื่องมันคือเรื่องราวของพระเอกอย่างเอมนะครับที่ drop เรียนนะครับ แล้วก็ cast เกมแต่ว่าไม่รุ่ง ก็เลย เห็น ญาติตัวเองอย่างมุ้ยนะครับที่ดูแลอากงคนหนึ่งจนอากงเสียเนี่ย แล้วก็ได้มรดก ตกทอดที่ค่อนข้างจะเยอะเอามากๆทำให้เอมนะครับ ก็เลยต้องดูแลอาม่าที่ทั้งๆที่ไม่เคยดูแลมาก่อนนะครับ เมื่อจะได้ พอเขาเสียแล้วจะได้ยึดสมบัติทั้งหมดเรื่องราวก็มีประมาณนี้แหละครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหนังที่ผมค่อนข้างที่จะชอบมากๆในปีนี้ อ่านอย่างแรกเลยครับเนื้อเรื่องไปแล้วผมก็บอกมาแล้วนะครับ ว่าเนื้อเรื่องถือว่าสอบผ่านนะครับ มันเนื้อเรื่องมีช่วงที่สนุกนะครับ มีช่วงที่น่าติดตามเศร้าบ้าง สำหรับผมมีฉากที่ น้ำตาแอบคลออยู่นะ อย่างเช่นฉากที่ เอ็มนะครับ ตัวละครเอกกล่อม ร้องเพลงที่อาม่าเคยร้องเพลงให้ฟังฉากนี้แหละที่น้ำตาผมใกล้ไหลออกมาแล้วนะครับผมฉากนี้เนี่ยแหละ แต่ผมเชื่อว่า คนที่เป็นขี้เศร้ามากๆ ไม่น่าจะรอดนะครับ ตาแตกแน่นอนผมก็เกือบจะน้ำตาไหลแล้วนะครับ แต่โชคดีที่แค่สะอึกสะอื้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งนะครับที่ดูหนังไปอยู่นะครับ อยู่ดีๆ คนที่นั่งข้างๆผมเนี่ย น่าจะเป็นประมาณรุ่นพี่ ไม่น่าจะกลางคนมากมั้งประมาณสัก 6-7 คนนะครับ อยู่ดีก็ ลุกออกจากที่นั่งทั้งที่หนังเนี่ยยังไม่ทันจบเลยนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขา เพราะมีธุระหรือว่าเพราะไม่อยากร้องไห้นะครับ แล้วก็คู่ระหว่างบิลกินนะครับกับ อาม่าถือว่าแสดงออกมาได้เป็นธรรมชาติมากๆนะครับ เหมือนพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยเรียกว่าแบบ เป็นหลานกับอาม่าจริง ๆ เลยนะครับ เหมือนเขาเป็น จริง ๆ เลยอ่ะแบบแสดงดีมากนะครับ สำหรับผมก็ถือว่าชอบมาก แล้วก็ฉากจบนะครับที่ เอ็มหลังจากที่อาม่าเสียแล้วนะครับ แล้วก็ฉากที่เอ็มได้ สายจากธนาคารเนี่ยแบบว่าอาม่าฝากตังให้กับเอ็มตั้ง30-40 ล้านกว่านะโอ้โหฉากนี้ถือว่า ซาบซึ้งแล้วก็ ตอนจบนี้ต้องเรียกน้ำตาให้กับทุกคนอย่างแน่นอนครับเอาจริงตั้งแต่ฉากที่เอ็ม ร้องเพลงให้อาม่าแล้วครับคงเขาส่วนใหญ่คงร้องอย่างนั้นแล้วล่ะใครคนไหนเริ่มร้องในฉากไหนก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้ครับแต่สำหรับผม ยอมรับนะผมไม่ได้ขี้โม้นะครับผมไม่ได้ร้องไห้จ๋าแบบ <laughs> ผมไม่ได้ขนาดนั้นนะครับผมแค่แบบ <laughs> แค่นั้นนะครับ สงสัยผมยังไม่โตมากพอมั้ง ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าคือน้ำตามันไหลครับแต่ว่ามันไม่ได้ไหลถึงขั้นแบบ ไหลพรึบพรากกับน้ำมูกหรอกครับ บอกเลยครับต้องเตรียมทิชชู่ไปนะครับโรงหนังไม่น่าจะห้ามทิชชู่หรอก สรุปแล้วครับภาพยนตร์เรื่องนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนังของ GDH นะครับที่ทำมาได้ดีแล้วก็บอกเลยนะครับถ้ามันลง Netflix Prime อะไรเนี่ยผมจะไปดูซ้ำ อย่างแน่นอนครับสัก20รอบไปเลยเพราะว่าเป็นหนังอีกเรื่องที่ น่าดูซ้ำมากๆครับมันเป็น รู้ไหมทำไมผมไม่ค่อยอยากดูภาพยนตร์เรื่องนี้เท่าไหร่ เพราะมันรีวิวยากเนี่ยแหละครับผมไม่ค่อยสามารถที่จะสามารถรีวิวภาพยนตร์ดราม่า ซึ้งๆแบบนี้ได้สักเท่าไหร่ครับมันทำให้คลิปเนี้ยอาจจะการรีวิวครั้งเนี้ยอาจจะกระท่อนกระแท่งไปหน่อยก็ขออภัยทุกคนกันด้วยนะครับมันรีวิวยากจริงไม่ใช่แนวของผมอะ ก็เป็นพวกหนังก็อดซิลล่าหนังมาเวลโอ้โหผมรีวิวได้อะ10 นาทีอะแต่ ในนี้มันรีวิวยากคือทุกอย่างของเรื่องเนี้ยผมบอกเลยนะดีไปหมดเลยทั้งการดำเนินเรื่องนักแสดง งานภาพก็ถือว่าถ่ายออกมาได้สวยมากๆนะครับรวมถึง เพลงประกอบนะครับถึงแม้อาจจะมีใช้ซ้ำบ้างแต่ถือว่าถ่ายออกมาได้ ติดหูดีนะครับ ก็ยอมรับนะครับว่า รีวิวยากครับผมเพราะว่ามันไม่ใช่แนวของผมแต่ เราไปดูหนังภาพยนตร์เรื่องนี้เราไปสนับสนุนเขาแล้วยังไงเราก็ต้องรีวิวอย่างน้อยคลิปนี้จะเป็นการบันทึกว่าผมนะครับอย่างน้อยก็เคยดูภาพยนตร์เรื่องlahnmahในโรงภาพยนตร์นะครับ อย่างน้อยการทำคลิปแบบนี้มันยังทำให้ผม ได้ระลึกถึงกับตอนโตเราถ้าเราเคยเห็นคลิปนี้แล้วก็อย่างน้อยก็รู้สึกเฮ้ย ตอนวัยรุ่นเราเคยดูภาพยนตร์เรื่องlahnmahแล้วชอบมากผมก็เลยอยากจะทำคลิปทุกคลิปในที่ผมไปดูในโรงภาพยนตร์นะครับเพื่อเป็นการบันทึก ความทรงจำนะครับว่าผมได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้แต่เรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นครับภาพยนตร์เรื่องนี้lahnmahชอบมากๆครับผม10เต็ม10เรามาดูกันนะครับว่าจะมีภาพยนตร์เรื่องไหนจะมาสามารถแซงภาพยนตร์เรื่องนี้ในใจของผมได้นะครับ อุ้ย6 นาทีแล้ว <laughs> ทั้งที่บอกว่ารีวิวไม่ได้นะ ก็คลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ไปเรื่อยๆของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ